ตัวเดียวอันเดียวหรือหำวัวครับผม ได้มาประมาณสามอันครับ นี่แหละครับ ของนุ่มๆ กรึบๆ ดีแซ่บกว่าเอ็นครับผม อันนี้แหละครับ ไป มื้อนี้เมนูลวกครับผม ไปครับ ขี้เพี้ยหน่อยหนึ่ง น้ำปลาครับผม ชูรสสำหรับลวกนะครับ สูตรผมปรุงนะครับ บางคนเขาจะเอาแบบเฮ็ดเป็นต้มแห้ง แต่ว่าส่วนมาก หรือแล้วแต่ลูกค้าเพิ่นจะสั่ง อันนี้ผมปรุง ได้แบบบ่ปรุง เอาแบบบ่ปรุงก็ได้ นี่ มาเป็นท่อนเลยเนี่ย นิ่มครับผม ต้มก็ได้ ต้มก็ได้ ลวกก็ได้ เฮ็ดคล้ายๆ แบบต้มแห้งก็ได้ครับผม ต้มแห้ง ต้มยำก็แซ่บครับ ต้มยำ ได้หลายเมนูครับ ไป หอม เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บ ไป ลงจาน โอ้โห กรึบๆ นุ่มๆ เฮ็ดต้มยำ ต้มยำคล้ายๆ ซุป คือจั่งซุปหางวัว มันก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ของแซ่บ เทิงใหญ่เทิงยาว แม่นบ่ครับ จัดไป